สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมคัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี มั่นใจได้ และขอแนะนำกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลน้องใหม่ เข้าฟรี แจกเพียบ กิจกรรมแน่น แม่นอย่าบอกใคร คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลย กับหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมากที่สุดประจำซัมเมอร์นี้ อย่างธิอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์ตัวเทพของบาเยิร์นมิวนิก สำหรับเพื่อนๆที่ตามข่าวมาโดยตลอดคงจะทราบกันดี ถึงสถานการณ์ของธิอาโก้ที่เหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น และเจ้าตัวก็ตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อน คาร์ลไฮนซ์ ลูมินิเก้ ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกก็ออกมายอมรับด้วยตนเองว่า ธิอาโก้ได้ร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมอย่างเป็นทางการกับฮาซาน ซาลิฮัมเมซิต ผู้อำนวยการกีฬาและสโมสรก็ตอบรับแล้ว ดังนั้นสถานการณ์ของธิอาโก้จึงค่อนข้างชัดเจน ประกอบกับที่เจ้าตัวประกาศขายบ้านของเขาในเมืองมิวนิกไปก่อนหน้าแล้ว ก็ทำให้มั่นใจได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเขาจะเก็บข้าวของย้ายไปหาความท้าทายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ปารีสแซงต์แชร์แมงจะรอแย่งตัวเขาอยู่ แต่ล่าสุดตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่ามันมีเพียงสโมสรเดียวที่ธิอาโก้อยากจะย้ายไปเล่นให้ เขาอยากจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล เขาอยากจะไปเล่นให้กับเยอร์เก้น คล็อปป์ เขาหวังว่าเรื่องนั้นจะมีความเป็นไปได้ โรมาโนกล่าว เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงและอยากย้ายไปอยู่พรีเมียร์ลีก นั่นคือสาเหตุที่เขาตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิก แรกเริ่มเดิมที บาเยิร์นได้ตั้งค่าตัวของธิอาโก้เอาไว้ที่ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ แต่หลังจากเจ้าตัวแสดงออกถึงความปรารถนาที่ชัดเจนเช่นนี้ และไม่ได้มีสโมสรอื่นที่หมายรุมแย่งตัวเขามากมายนะ ก็ทำให้ต้นสังกัดยอมลดค่าตัวของเขาลงมาเหลือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แม้ว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเองจะประเมินค่าตัวเอาไว้ที่ สิบแปด ล้านปอนด์ก็ตาม ด้านคิกเกอร์สำนักข่าวชื่อดังของประเทศเยอรมันก็ยืนยันว่าธิอาโก้ต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลจริง แต่มีเพิ่มเติมรายละเอียดขึ้นมาว่า แม้เยอร์เก้น คล็อปป์จะอยากได้ตัวนักเตะ แต่ผู้บริหารของสโมสรได้ชะลอดีลนี้เอาไว้ก่อน เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยืนยันว่าจะไม่มีการซื้อสตาร์ดังคนไหนเข้ามาร่วมทีม จนกว่าจะมีการโละแข้งส่วนเกินทั้งหลายออกไปได้ เพื่อระดมทุนมาซื้อนักเตะใหม่ โดยคนที่อยู่ในข่ายจะถูกขายทิ้งก็คือยอริส คาริอุส และเซอร์ดานชากิลี มาต่อกันเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ ซึ่งยังคงเป็นเรื่องราวของการเสริมทัพอีกเช่นเดียวกัน กับจามาล ลูอิส แบ็กซ้ายตัวเทพของนกขมิ้นเหลืองอ่อน นอริชซิตี้ ในรอบหลายวันที่ผ่านมากระแสข่าวเรื่องการคว้าตัวลูอิสของลิเวอร์พูลถูกโหมกระหน่ำมากขึ้นเรื่อยๆ และมีความคืบหน้ามาตามลำดับ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์จากการยื่นข้อเสนอแรก ขอซื้อตัวเขากับทางนอริชซิตี้ที่ สิบ ล้านปอนด์ แต่ต้นสังกัดของนักเตะได้ตอบปฏิเสธกลับมา เพราะต้องการเงินมากกว่านั้นถึง สอง เท่า แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นที่เข้าใจกันว่าลิเวอร์พูลได้เสนอยาเซอร์ลาลูซีแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์หน้า และได้รับความสนใจกับนอริชอยู่พอดี เป็นตัวแถมเพื่อให้ดีลนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเหมือนจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว เมื่อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์ผู้อำนวยการมือทองของลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นอีกครั้งถึงการเป็นนักเจรจาชั้นยอด ด้วยการยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ สิบ ล้านปอนด์เท่าเดิม โดยไม่มีการแถมนักเตะคนใดเข้าไปอีก แต่จะมีการเพิ่มเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายรูอิสออกไปในอนาคตให้กับนอริชแทน เอ็ดเวิร์ดส์มั่นใจว่าข้อเสนอครั้งใหม่นี้จะเพียงพอทำให้สจวตเวบเบอร์ผู้อำนวยการกีฬาของนอริชตอบรับข้อเสนอได้ และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าการคาดการณ์ของเขาจะแม่นยำเสียด้วย ตามการเปิดเผยของโดมินิกคิง นักข่าวชื่อดังจาก Daily Mail ได้ระบุว่านอริชยอมยกธงขาวสำหรับการรั้งตัวรูอิสแล้ว มันมีสัญญาณบ่งบอกมากขึ้นว่าจามาล ลูอิสจะลงเอยด้วยการกลายมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ คิงกล่าว นอริชเริ่มต้นกระบวนการหาตัวตายตัวแทนของเขาและยอมรับแล้วว่าลูอิสกำลังจะย้ายทีมออกไป การเจรจาระหว่างพวกเขากับลิเวอร์พูลยังคงดำเนินไป ทั้งนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีจะเป็นการเสริมทัพชั้นยอดของลิเวอร์พูล เพราะนอกจากค่าตัวที่น้อยนิดแล้ว เจ้าตัวก็ยังยินดีที่จะย้ายมาเป็นตัวสำรองของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน อย่างที่ผมได้นำเสนอไปแล้วในการรายงานข่าวเมื่อวานนี้อีกด้วย หลังจากฟังข่าวเรื่องการเสริมทัพกันไปสองคนแล้ว ข่าวที่สามมาเบรกอารมณ์กันสักเล็กน้อย ผมขอหยิบยกข่าวสั้นเกี่ยวกับอดีตนักเตะเก่าของเราอย่างฟิลิเป้ คูตินโญ่กับสถานการณ์ล่าสุดของเขามาเล่าสู่กันฟังบ้าง ผมคงไม่ต้องย้อนเล่าความกันให้มากมาย ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่คูตินโญ่พยายามดิ้นรนออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไป จนกระทั่งได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาสมใจ เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด แต่ที่แน่ๆก็คือเส้นทางของเขากับบาร์เซโลนากลับกลายมาเป็นฝันร้าย จนสุดท้ายเขาถูกปล่อยยืมตัวมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาก็ตัดสินใจไม่ซื้อขาดเสียอีก ด้านบาร์เซโลนาก็ไม่ยินดีรับตัวนักเตะกลับไปร่วมถิ่นคัมป์นูอีก และนั่นก็ทำให้เคียชูรับเชียน เอเย่นส่วนตัวของคูตินโญ่พยายามออกมาทอดสะพานให้กับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกผ่านทางหน้าสื่อหลายต่อหลายครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามการเชิญชวนเช่นนั้นของเขาดูเหมือนจะไม่ได้ผล เพราะไม่มีสโมสรใดแสดงความสนใจอย่างจริงจังเข้ามา จนสุดท้ายชูรับเชียนต้องแบกหน้าเสนอนักเตะไปให้กับสโมสรโดยตรง และหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เซนอลในรูปแบบสัญญายืมตัว ชูรับเชียนมีความสนิทสนมกับเอดูผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาร์เซนอลและเขาก็หวังว่าจะใช้ความสัมพันธ์ดังกล่าวเพื่อช่วยเปิดทางให้นักเตะได้ย้ายมากรุงลอนดอน ทว่าล่าสุดดูเหมือนความพยายามของเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อจอห์นครอสนักข่าวสายอาร์เซนอลของเดลี่มิลเลอร์ก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตนเอง อาร์เซนอลได้รับข้อเสนอสำหรับฟิลิเป้คูตินโญ่เข้ามาจริง แต่พวกเขาไม่สนใจจะเจรจาด้วย วิลเลียนน่าจะเซ็นสัญญากับพวกเขามากกว่า ดังนั้นมันจึงหมายความว่าคูตินโญ่จะไม่ได้ย้ายมา ครอสกล่าว ไปลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ สี่ ของวันนี้ กับบทสัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลที่ออกมาพูดเปิดใจถึงความรู้สึกของเขา หลังการคว้าแชมป์แรกกับลิเวอร์พูลที่เจ้าตัวยืนยันว่าแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงกับสโมสรอื่นๆ ในโลกใบนี้ ในรอบปีที่ผ่านมาคล็อปป์นำลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ถึง สี่ รายการ ได้แก่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ และล่าสุดกับแชมป์พรีเมียร์ลีก ระหว่างการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับเกมนัดแรกของฤดูกาลนี้ที่พบกับนอริชซิตี้เรามีช่วงพักเบรกซัมเมอร์ และนั่นก็ถือว่าเป็นช่วงที่สวยงามอย่างแท้จริง คล็อปป์กล่าว ผมตระหนักได้เลยว่าการคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลนั้นมีความแตกต่างกับการคว้าแชมป์ร่วมกับสโมสรอื่นใดบนโลกใบนี้ ในช่วงเวลาที่เราไปพักร้อนกันอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ลาสเวกัส ที่เม็กซิโก และที่อื่นใดก็ตาม เมื่อเราเดินทางไปถึง มันจะมีผู้คนมากมายที่มารอรับเรา พร้อมด้วยเสื้อของสโมสรลิเวอร์พูล ตอนเราไปถึงที่ลาสเวกัส และเข้าพักที่โรงแรม ซึ่งเป็นโรงแรมที่ใหญ่มาก และคนที่รับผิดชอบดูแลห้องพักให้กับเรา เขาก็เป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลเลยล่ะ เมื่อเราไปถึง พวกเขาก็ทำเค้กก้อนโตที่มีรูปถ้วยแชมป์แชมเปี้ยนลีกพร้อมกับชื่อของผมอยู่บนหน้าเค้กนำมาให้กับเรา นั่นคือสถานการณ์ที่แปลกมาก มันสวยงามมากจริงๆ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ กับคำให้สัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์อีกเช่นเดียวกัน แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของอาเดรียน ผู้รักษาประตูมือสองของทีมกันบ้าง ตอนซัมเมอร์ที่แล้ว ยอริสคาริอุสยังอยู่ระหว่างการยืมตัวกับเบซิกตัส โดยซิมงมินโยเล่ยังคงเป็น backup ให้กับอลิสันเบเกอร์ และคล็อปเองก็ไม่ได้คาดการณ์มาก่อนเลยว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่างไรก็ตามมินโยเล่ก็ได้มาขอย้ายทีมกลับไปอยู่ลีกบ้านเกิดกับคลับบรูช ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องเร่งหาคนเข้ามาทดแทนในทันที ก่อนจะลงเอยกับอาเดรียน สำหรับสถานการณ์ของผู้รักษาประตู ผมจำไม่ได้เป๊ะๆว่ามันเป็นหนึ่งหรือสองสัปดาห์ก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้น ซิมงมาหาผมเพื่อขอกลับบ้าน เพราะเขาได้รับข้อเสนอจากคลับบรูช เราตอบตกลงไป และเราก็ยังไม่มีทางออก คล็อปกล่าว จอห์นแอสเตอร์เบิร์ก โค้ชผู้รักษาประตูของเราเข้ามาหาผม และบอกว่าเจ้านายอาเดรียนเขาว่างอยู่ เขาย้ำประโยคนั้นถึงสามครั้ง เราจึงเดินหน้าลุยกัน ผมจำได้ว่าเคยดูบทสัมภาษณ์ของอาเดรียนตอนอยู่กับเวสต์แฮม และเขาก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เล่นกับเวสต์แฮมต่อ เพราะสถานการณ์ผู้รักษาประตูของพวกเขาก็ไม่สู้ดี แต่อาเดรียนเป็นผู้รักษาประตูที่ดี ผมก็เลยงงว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เล่น ดังนั้นเราจึงต้องการความมั่นใจว่าเขาเป็นคนเช่นไร เราพยายามหาคำตอบ และจอห์นก็ยืนยันว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดี และในมุมมองของเขาอาเดรียนคือคนที่เก่งที่สุด ดังนั้นผมจึงตอบไปว่าดีเลย งั้นไปเอาตัวเขามา เมื่อเขาย้ายเข้ามาและลงซ้อมกับทีมได้ห้าหรือหกวัน เขาก็กลายมาเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกแรกของเรา หลังอลิสันได้รับบาดเจ็บ เขาทำหน้าที่ได้สุดยอดมาก เราไม่ควรจะไปลืมผลงานที่สุดยอดที่เขาได้ทำกับเรามา เราคว้าชัยชนะได้ทุกเกมในตอนออกสตาร์ทฤดูกาล ซึ่งเป็นตอนที่มีเขาเฝ้าเสาอยู่ เขาแสดงให้เห็นแล้วว่ายอดเยี่ยมมากขนาดไหน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับข่าวที่ผมหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ แสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ